อยากมีรายได้จากคาร์บอนเครดิตรู้สิ่งนี้ก่อนไปดูกันค่ะ จริงๆในบ้านเราประเทศไทยเนี่ยนะคะหลายคนทีเดียวที่ยังไม่ทราบว่าการปลูกต้นไม้ครั้งเดียวเนี่ยนะคะในปริมาณที่แบบหลายๆหลายๆไร่เนี่ยนะคะปริมาณที่มากพอเนี่ยสามารถที่จะ สร้างรายได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งจากการขายไม้ล้อม ทั้งจากการขายคาร์บอนเครดิต และแม้กระทั่งการขายเนื้อไม้หรือต้นไม้นั่นเอง หรือแม้กระทั่งธุรกิจอื่นซึ่งมา relate กับธุรกิจ คาร์บอนเครดิตโครงการปลูกป่าเพื่อคาร์บอนเครดิตอีกด้วยนะคะอันนี้ต้องรู้อะไรก่อนมาดูค่ะ โครงการปลูกป่าเพื่อคาร์บอนเครดิต เป็นโครงการประเภทหนึ่งซึ่งสร้างคาร์บอนเครดิตได้ในธุรกิจคาร์บอนเครดิตนะทุกคน ตอนนี้การปลูกไม้ครั้งหนึ่งเนี่ยแน่นอนมันเป็นโครงการระยะยาวอย่างที่บอกแล้วในหลายๆคลิปที่ผ่านมาว่ามันไม่ใช่แบบว่าทำเดือนหนึ่งปี2ปีหรือว่าจะสร้างรายได้ได้มันต้องใช้เวลานะคะเพราะฉะนั้นคนใจร้อนเนี่ยทำไม่ได้ การปลูกป่าเนี่ยนะเริ่มสตาร์ทที่จะทำเงินได้เลยเนี่ยหลายคนคิดว่าจะต้องขายคาร์บอนเครดิตอย่างเดียวเท่านั้นแต่จริงๆก่อนหน้าที่จะเดินทางไปถึงการขายคาร์บอนเครดิตเนี่ยเรายังสามารถที่จะสร้างรายได้จากการขายไม้ล้อมได้ด้วยนะคะก็เริ่มกันไปตั้งแต่ต้นไม้เริ่มโต2ปี3ปีเนี่ยก็เริ่มได้แล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยพอต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตขึ้นไปจนถึงประมาณสัก5ปีเนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มขายคาร์บอนเครดิตได้แล้วทุกคนยาวไปจนถึง10ปีเลยจากนั้นเนี่ยนะคะก็ได้รายได้ตลอดทุกปีทุกปีทุกปี จนเลยไป10ปีขึ้นไปเนี่ย15ปีขึ้นไปเนี่ยโครงการป่าไม้เนี่ยถ้าเราจะตัดสินใจที่จะขายเนื้อไม้ก็ยังได้ทุกคน แต่ในระหว่างนั้นนะระหว่างที่คาร์บอนเครดิตเริ่มได้ตั้งแต่5ปีถึง15ปีเนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเชื่อมโยงไปยังต่อยอดธุรกิจอื่นๆที่มันเกี่ยวข้องได้อีกนะเพราะฉะนั้นนะคะสรุปง่ายๆเลยนะปลูกต้นไม้ครั้งเดียวรายได้มาจาก3ทางเป็นอย่างน้อย3ทางบวกๆกันทุกคนนะขายไม้ล้อมได้นะขายคาร์บอนเครดิตได้ขายเนื้อไม้ได้แล้วยังมีธุรกิจซึ่งเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันอีกด้วย รายได้จากคาร์บอนเครดิตเนี่ยค่ะไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อม แต่มันคือโมเดลธุรกิจที่กำลังเติบโตขึ้น คลิปหน้า Udy จะพาไปดูการเริ่มต้นแบบเป็นระบบ ถ้าไม่อยากพลาดกดติดตามไว้แล้วมาดูคลิปหน้าค่ะ